News and Talk ครับทุกวันอังคารพฤหัส สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาครับณที่นี้ครับ NBT วันนี้เราอยู่กับท่านโฆษกกรุงเทพมหานครครับท่านอรพินธุ์ เพชรทัตนะฮะมีหลายเรื่องมีหลายนโยบายในกรุงเทพมหานครที่เรา วันนี้เราแจงไม่หมดนะเพราะเยอะมากปัญหาของกรุงเทพรวมไปถึงแนวทางการแก้ไขปัญหากับทางกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยเราอยากจะพูดถึงเรื่องของจุดที่เป็นหัวใจแกนหลักที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยพยายามที่จะเร่งแก้รวมทั้งการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับทางพี่น้องประชาชนเนี่ยทางกรุงเทพมหานครนั้นอยากจะถ่ายทอดส่งต่ออย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ตอนนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะเราพยายามที่จะเน้นในเรื่องของการไทยไทยช่วยไทยหรือไทยเที่ยวไทยนะคะตอนนี้เรามีนโยบายในการปรับปรุงพื้นที่ บริเวณเขตพระนครถนนข้าวสาร
อ๋อฮะฮะฮะ
ถ้าพูดถึงถนนข้าวสารเนี่ยไม่ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะต่างชาติจะรู้จักเป็นเป็นเป็นส่วนมากนะคะแต่ณเวลานี้เป็นที่ทราบกันนะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราปิดประเทศอยู่
ครับ อืม ครับ
เพราะมีโรคระบาดโรคนี้เราจึงมีการพัฒนานะคะที่จะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับไทยเที่ยวไทยโดยที่ เราจะมีจัดงานประมาณปลายปีนี้นะคะในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะแล้วก็สินค้ามาจากทุก
ครับ
ห้าสิบเขตนะคะที่เป็น
อืม
ได้รับตราสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครด้วยคือ
ครับ
Bangkok Brand นะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีจัดเขาดาว ที่ถนนข้าวสารเช่นเดียวกันนะคะ
ถามนิดนึงครับเมื่อกี้ท่านบอกว่าสินค้าตราแบรนด์ของกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสินค้าแนวไหนฮะ
ค่ะ สินค้ามีห้าประเภทนะคะมีอาหารมีเครื่องดื่มมีของตกแต่งบ้านมีเสื้อผ้าแล้วก็มีสมุนไพรที่ไม่ใช่ของกินนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
สินค้าอันนี้นะคะ Bangkok Brand เนี่ยเราเคยตอนที่เราเปิดประเทศนะคะเราเราได้ไปไปนำเสนอขาย กับต่างประเทศเคยมีโอกาสได้ไปร่วมนะคะเชื่อไหมว่าของที่ขนไปไม่พอขาย
อ๋อฮะฮะ หมด หมดเกลี้ยงเลยนะฮะ
ไม่พอขายไม่เป็นไรขายณปัจจุบันนี้ยังมีโอกาสได้ขายออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าในชุมชนแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนขนาดย่อยขนาดกลางนะคะที่เราสนับสนุนอยู่ค่ะ
ครับครับ คือในส่วนของกรุงเทพมหานครพยายามที่จะส่งเสริม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ความรู้รวมไปถึงหาตลาดให้
ใช่ค่ะ
นะก็ไม่ได้คิดคอมมิชชั่นนะฮะ
ไม่เลยไม่เลยสักสลึงเดียวไม่มีค่ะ
<laughs> ก็ ก็คือให้ให้พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยบอกได้ไหมฮะว่าหลังจากที่หลายๆคนเข้าไปสู่โปรแกรมของทางกรุงเทพมหานครนั้นนะก็มีความเข้มแข็งขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้เนี่ย
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งก็ฟังดูแล้วเนี่ยก็เป็นตัวช่วย
ค่ะ
นะที่ทำให้หายใจหายคอดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะชาวบ้านมีเสียงสะท้อนมาอย่างไรบ้างครับ
ชาวบ้านอยากร่วมกิจกรรมกับเรามากชาวบ้านอยากเป็นหนึ่งใน Bangkok Brand นะคะ
ครับ
ซึ่งเราเพิ่งประกาศไปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วซึ่ง ในระหว่างนี้ถ้าพี่น้องชาวบ้านเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่คะสนใจที่จะร่วมเป็น
อือฮึอือฮึ
Bangkok Brand นะคะได้ตรานี้ท่านเข้าไปติดต่อที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนของทุกสำนักงานเขตได้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วคณะกรรมการที่คัดสรรเนี่ยนะคะมาจากหลากหลายสาขาวิชาชีพแล้วก็เป็นเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะ
ครับ
ท่านมั่นใจได้ว่าสินค้าท่าน สามารถที่จะพัฒนาสู่ระดับสินค้าสากลในระดับโลกได้
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์เราอาจจะเดินทางไปต่างประเทศลำบากนิดนึงนะฮะก็คือเรายังไม่มียังไม่ยังไม่เปิดโปรแกรมนี้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งเสริมการตลาดโดยผ่านทางเขาเรียกโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะ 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 โซเชียลใช่ค่ะ
นะฮะผ่านเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ของกรุงเทพเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะผ่านทางเว็บไซต์อย่างไรครับ
ท่านเข้าไปที่ Bangkok เอ็ม บี เอ ดอท คอม นะคะ
ครับ
แล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไปตามแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยนะคะว่าจะไปสำนักพัฒนาสังคม
ครับ
จะไปเรามีช่องทางเนี่ยของติดต่อทาง ห้าสิบช่องทางถึงห้าสิบสำนักงานเขตนะคะแล้วก็สิบสองสำนักนะคะสิบสองหนึ่งในในเรื่องของการสินค้าในในการพัฒนาสินค้าหรือส่งเสริมการขายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็นสำนักพัฒนาสังคมนะคะ
ครับ
และ ที่เน้นสำคัญที่สุดณเวลานี้เราทำงานในเชิงรุกในด้านการประชาสัมพันธ์ก็คือสำนักประชาสัมพันธ์เนี่ยจะช่วยนำสินค้าเหล่านี้
อ๋อฮะ
ช่วยประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ไปให้ทั่วโลกนะคะ
ครับ
โดยที่เราก็จะทำงานเชื่อมกับททท.ของกรุงเทพมหานครด้วย
อืม ครับครับตอนนี้รู้สึกหนักใจไหมฮะกับกับบทบาทในกรุงเทพมหานครเนี่ยแน่นอนนะปัจจัยที่มันแลดูหนักหนาสาหัสก็คือเรื่องของโรคโควิดด้วยนะแล้วก็สถานการณ์ที่แลดูว่าอาจจะเป็นเขาเรียกฮะความไม่แน่นอนหรือความ
ค่ะ ค่ะ
ตกใจบางส่วนเนี่ยท่านท่านอยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้มีความอดทนแล้วก็ต่อสู้กับการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่กรุงเทพมหานครมีความใส่ใจและมีความตระหนักในในหน้าที่ของที่พวกเราทำงานกันอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
โดยท่านผู้ว่าโดยนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยเนี่ยท่านให้ความสำคัญ ในเรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชนทุกระดับชั้นและทุกเพศนะคะเราไม่จำกัดเลยนะคะ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อตอนที่โรคระบาดระบาดหนักๆอยู่นะคะ
ครับ
ท่านผู้ว่าเนี่ย ถามว่าเราลงไปเนี่ยตอนที่โรคระบาดช่วงแรกๆนะท่านถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะ
อืม ครับ อ่าฮะ
ตอนที่เราจะลงพื้นที่นี่มีคุณแม่แอบห่วงนะคะว่าเธอจะไปเหรอบอกแต่เรา
อ๋อฮะ ครับ ต้องใส่ชุดเอ่ออะไรต่างๆไหมฮะ
ไม่เลยค่ะเราก็ไปชุดอย่างเงี้ยใช่ค่ะแต่เพียงแต่ว่าใส่แมสแล้วก็ใส่ถุงมือ
เพียวๆเลยนะฮะแต่ใส่แมส อ๋อฮะ ครับ
เราลงไปเยี่ยมเราไปถามสารทุกข์สุขดิบกับพี่น้องประชาชนและเราไม่ได้ไปมือเปล่าเรามีถุงยางชีพนะคะที่เราได้รับบริจาคจาก
ครับ ครับ อืม ครับ
โรงงานห้างร้านต่างๆที่
ครับ
เป็นผู้ที่มีใจบุญผ่านมาอย่างกรุงเทพมหานครแล้วเราก็แพ็คเป็นถุงๆเข้าไปมอบให้
ครับ อือฮึ
จำนวนแสนกว่ารายนะคะที่เราไปมอบให้
ครับ
ในทุกห้าสิบเขตนะคะและจนปัจจุบันนี้ก็ยังดูแลอยู่นะคะยังดูแลอยู่
ครับ อ๋อฮะฮะวันนี้เราเราเริ่มคลายความกังวลได้บ้างนะพี่น้องประชาชนนั้นมั่นใจมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
นอกจากเราไปฝึกอาชีพให้ถึงหน้าประตูบ้านนอกจากนำถุงยังชีพนอกจากมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เข้าไปดูแลแล้วเนี่ย
อือฮึ
เรายังเหมือนอย่างที่เรียนนะคะว่าท่านมีสินค้า เราช่วยท่านประชาสัมพันธ์ขายทางออนไลน์ให้ได้ด้วยนะคะ
ครับเมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็ผมก็รู้สึก
ค่ะ
สนใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเห็นบอกว่าทางกรุงเทพมหานครนั้นมีการเตรียมงานนะที่จะต้องจัดกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ลอยกระทงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะเราเรามีไฮไลท์เรามีกิจกรรมพิเศษและจุดไหนสำคัญที่เป็นจุดที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้เข้าไปร่วมกิจกรรมบ้างครับ
เราเพิ่งพัฒนา สวนลอยฟ้านะคะระหว่างเขต
ครับ
ฝั่งฝั่งจำจำเขตไม่ได้ชัดเจนนะคะ
ครับ
ฝั่งระหว่างฝั่งธนกับฝั่งพระนครนะคะสวนลอยฟ้าเนี่ยณวันนี้นะคะมีเพิ่งเปิดไปเนี่ยเป็นเป็นสวน
ครับ
ระหว่างคู่ขนานของของสะพาน พระปิ่นพระปกเกล้ากับกับเส้นถนนอะไรจำได้ไม่ชัดเจนพระรามแปดเนี่ยนะคะ
สะพาน พระรามแปดใช่ไหมฮะ พระรามแปด
สวยมากนะคะ
ครับ
เราทำเป็นขั้นบันไดที่ให้
อ๋อฮะฮะ
ท่านจะมองฝั่งหนึ่งเห็น
เห็นนะฮะเห็น
เห็นไปทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร
เป็นคล้ายๆเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดชมวิว
ใช่ค่ะเป็นจุดชมวิวแล้วก็ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีวงดนตรีสองสามชิ้นน้อยชิ้นเนี่ยไปบรรเลงให้
นะฮะนะฮะ อ๋อครับ เป็นคล้ายๆแบบ สะพานคนเดิน
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่เป็นการเดินดูธรรมชาติดูวิวกรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
รู้สึกว่าเป็นภาพข่าวที่ผมได้ตามข่าวอยู่เห็นท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็รัฐมนตรีหลายคน
ค่ะ เป็นท่านเป็นประธาน ใช่ค่ะ
ได้ลงพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดขายจุดแข็งพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากจะฝากถึงหลายๆเรื่องที่เป็นจุดไฮไลท์นะฮะที่เราพูดกันมากในเรื่องของ Smart City เนี่ยฮะ
ค่ะ
กรุงเทพณวันนี้มีความพร้อมในเรื่องของระบบขนส่งระบบ transportation ระบบโลจิสติกหรือระบบการให้ความช่วยเหลือหรือเครือข่ายที่เป็นสายใหญ่เนี่ยเรามีความพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
นอกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วเนี่ยเราจะพอจะขยับไปในภูมิภาค ที่มากขึ้นมีความเป็นไปได้ไหมฮะเป็นศูนย์กลางต่างๆครับ
มีความเป็นไปได้นะคะก็ทั้งหลายทั้งแหล่นี้ก็ต้องได้รับการสนับสนุนงบงบประมาณจากทางรัฐบาลด้วยนะคะ
ครับ
เราทำงานเนี่ยเราทำงานร่วมกัน
ครับ
ทั้งกรุงเทพมหานครกับรัฐบาลในการพัฒนาเรื่องของ
ครับ
transportation
ครับ
เพื่อที่จะให้เราเน้นในเรื่องของระบบการใช้ระบบรถรางเรือ
อืม
นะคะและสำคัญที่สุดณเวลานี้เราพยายามที่จะ สร้าง pollution ในกรุงเทพมหานครให้ดีได้ดีที่สุดนะคะ
ครับ ครับ
โดยการที่พยายามเน้นในเรื่องของการ ใช้ การเดินทางทางทางเรือ
ครับ
นะคะซึ่ง แน่นอนที่สุดมันจะเลี่ยงของเรื่องของการรถติด
ฮะฮะ
นะคะแล้วก็ถึงที่หมายโดยโดยแม่นยำด้วยแต่อาจจะจะช้าสักนิดนึงหรือแม้กระทั่งเรื่องของระบบรถไฟฟ้านะคะ
อืมอืม
บีที เอส เนี่ย ท่านก็จะปลอดภัยได้ในเรื่องของการกลัวเรื่องของโรคระบาดนะคะเพราะว่าเราก็จะมีการตรวจก่อนที่จะเข้าไป
ครับ ครับ อืม
ก่อนที่จะเข้าไปในอยู่ในโบกี้ของรถรถไฟนะคะแต่ก็มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะพอเข้าไปเนี่ยบางทีเราระยะห่างตอนเข้าแถวพอเข้าไปมันก็มันก็จะแน่นเพราะว่า
ครับ อืม
เอ่อยังไงเนี่ยเรื่องของรถไฟฟ้ายังไงก็ยังไม่เพียงพอ
อืม
เรา รอรถไฟฟ้าที่ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีกำลังสร้างอยู่นะคะ
สร้างอยู่ในตอนนี้ ครับ
คาดว่าภายใน
ครับ
ในอีกปีสองปีข้างหน้าเนี่ย
ก็จะเปิดบางจุด
ก็จะเปิดบางจุดแล้วค่ะ
อ๋อนะครับนะฮะผมเองนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไป
ค่ะ
ดูหลายๆพื้นที่นะครับที่อย่างสถานีบางซื่อเนี่ยก็เป็นเขาบอกว่าเป็นสถานีที่มีความยิ่งใหญ่มีความใหญ่โตมากนะรองรับในเรื่องของระบบขนส่ง
ค่ะ
มวลชนนะฮะเป็นโมโนเรลหรือจะเป็น
ค่ะ
บี ที เอส หรือจะเป็นระบบขนส่งรางคู่รางเดียวก็สุดแท้แล้วแต่นั่นหมายถึงว่าเป็นความหวังแล้วก็ถือว่าเป็นผลงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
masterpiece เลยนะฮะที่วันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนนั้นต้องอดทนหน่อย
ใช่ค่ะต้องอดทนค่ะ
นะอดทนหน่อยเพื่อให้ลูกหลานเราได้สบาย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับก็คงจะต้อง ขอบคุณท่านโฆษกด้วยวันนี้ซึ่งหลายเรื่องเนี่ยเราเราอยากจะอธิบายความแต่ด้วยที่ว่าเวลาของเราน้อยไปนิดนึงนะฮะก็ตามทีก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในฐานะที่ท่านเองนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าที่โฆษกนะฮะวันนี้เราจะได้รู้จักหน้าตาของโฆษกกรุงเทพมหานครมากขึ้นนะครับท่านอรพิน
ค่ะ
เพชรทัตนะฮะอ่านออกเสียงถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
อรพิน เพชรทัตนะครับซึ่งเป็นโฆษกของกรุงเทพมหานครวันนี้เราจะได้ชินหน้าคุ้นหน้าชินตากันนะครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของความกังวลใจ ของกทมและก็ความห่วงใยของกทมส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าครับเชิญครับ
เอ่อถามว่าเรากังวลใจไหมเรา ไม่กังวลใจนะคะเพราะว่ากทมไม่ว่าจะข้าราชการทุกระดับชั้นนะคะโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านพร้อมที่จะทำงานในเชิงรุกที่จะแก้ไขปัญหาและตอบโจทย์ให้กับบ้านเมืองนะคะ
ครับ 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 ครับ
ปัญหาท่านนะคะให้กทมดูแลนะคะท่านมีอะไรขอให้ติดต่อมาได้ที่ ไลน์แอดนะคะอัศวินคลายทุกข์
ครับ
หรือศูนย์ร้องทุกข์นะคะหนึ่งห้าห้าห้านะคะหรือถ้าเอาใกล้บ้านก็คือทางสำนักงานเขตในทุกห้าสิบเขตนั่นเองนะคะ
ครับ
ปัญหาของท่านนะคะจะได้รับการดูแลโดยนโยบายผลักดันทันใจแก้ไขทันทีหรือนโยบายนาวของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันนะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะร้องขอณเวลานี้นะคะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้มันเป็นช่วง หน้าฝนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
บางจุดบางที่อาจจะมีน้ำท่วมขังนะคะ
ครับ
ขยะชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะพี่น้องก็ขอให้ทิ้งลงในถังขยะอย่าไปทิ้งลงคลองหรืออย่าไปทิ้งลงในท่อระบายน้ำแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เห็นอยู่เป็นประจำคือถังขยะส่วนใหญ่พอไปเห็นปุ๊บเนี่ยจะไปตั้งถังขยะเนี่ยจะไปตั้งอยู่ตรงหน้าตะแกรงตรงท่อระบายน้ำซึ่งพอ
ครับอืม ครับ
ขยะล้นหรือว่ามันล้มลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ท่อระบายน้ำตันซึ่งเป็น
ครับ
ปัจจัยหลักที่จะทำให้น้ำท่วมขังแล้วก็น้ำท่วมกรุงเทพมหานครเราได้นะคะ
ครับ
ก็อะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ พี่น้อง มีสตินะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองในเรื่องของสถานการณ์
ครับครับ
โรคระบาดไวรัสโควิดในเวลานี้ซึ่งมันเป็นทั่วโลกนะคะเป็นทั่วโลกแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่เป็นในประเทศเราอย่างเดียวและกรุงเทพมหานครจะไม่ทิ้งท่านเราจะดูแลท่าน
ครับ ครับ เอาละครับ
อย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับเอาละครับทุกท่านครับผม News and Talk นะครับวันนี้ต้องจากลาไปพร้อมกันนะเวลาของเราหมดหมดเวลาจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณท่านโฆษกอย่างมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
News and Talk ครับเจอกันในรอบต่อไปครับวันนี้จากลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็จากลาทุกท่านไปพร้อมกันสวัสดีครับ